ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Toyota Vigo นะครับ ด้านหลังผมคันนี้นะครับ ซึ่งมาด้วยอาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับ คือ ขับมาดีแอร์ไม่เย็นนะครับ ซึ่งคันนี้เป็นลูกค้าช่างเพชรประจำนะครับ เคย เปลี่ยนอีวาไปแล้วก็เคยเปลี่ยนชุดหน้าช่างเพชรไปประมาณ 1 ปีกว่าๆนะครับ วันนี้กลับมาด้วยแอร์ไม่เย็นนะครับ ช่างเพชรสังเกตเห็นนะครับ คือน้ำมันเต็มหน้าคลัตช์คอมนะครับ ช่างเพชรได้แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับว่า คอมแอร์มีการรั่วซึมเป็นอย่างมากนะครับ ทีนี้ลูกค้า บอกว่าต้องการหาซื้อคอมมาให้ช่างเพชรใส่ให้ได้ครับ ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจัดให้ครับผม Toyota Vigo นะครับ วันนี้ มาด้วยอาการคอมเพรสเซอร์รั่วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวช่างเพชรจะให้ดูคอมเพรสเซอร์ที่ช่างเพชร ทำการรื้อออกมาแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตอนแรกช่างเพชรกะว่าจะไม่ทำคลิปนะครับ พอดี ว่างนะครับ ก็เลยมาทำให้ดู กันไปเลยนะครับว่า นี่นะครับ สภาพที่คอมเพรสเซอร์ รั่วนะครับ ก็คือจะ สาดน้ำมันมาใส่กรองนะครับกรองอากาศก็คือจะน้ำมันพวกนี้ออกมาจากคอมแอร์นะครับผม ส่วนคอมแอร์ มาดูกันนะครับ ว่ารั่วจริงไม่จริงนะครับผม ช่างเพชรทำการรื้อออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ คราบน้ำมันนะครับ เยิ้มเลยนะครับ ซึ่งลูกค้าไป หาซื้อคอมเชียงกง ร้านเชียงกงมีการถามอีกนะครับ ว่าไม่ใช่รั่วตู้แอร์เหรอ ช่างเช็คชัวร์หรือเปล่านะครับ ไม่รู้นะครับ ช่างเพชรก็ทำมา 20 กว่าปีนะครับ อันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าช่างเพชรมั่วหรือเปล่า เพราะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ บอกว่าช่างเพชรมั่วนะครับเพราะช่างเพชรคงจะมั่วเก่งนะครับ ว่ามั่วมา 20 กว่าปีแล้วโอ้โหค่อนข้างที่จะมั่วเก่งนะ อันนี้คือน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ ที่ อยู่ตรงคลัตช์คอมแอร์นะครับ นี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ ถอดออกมา บริเวณนี้จะมีน้ำมันคอมนะครับ ถ้าไม่รั่วน้ำมันคอมจะออกมาได้ไงนะครับ อันนี้ก็ถ้าไม่รั่วก็คือน้ำมันคอมจะไม่สามารถออกมาได้นะครับ นี่คือสภาพนะครับ สภาพคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็จะ ถ้าบอกว่าไม่รั่วก็คงไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้านใน ว่าในถ้าว่าน้ำมันออกไปจากจุดอื่นนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะให้ดูแถวบริเวณคอมเพรสเซอร์อยู่นะครับ ว่า จะมีน้ำมันเครื่องอยู่ตรงหยดใส่หรือเปล่าอันนี้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะให้ดูครับผม สภาพ ห้องเครื่องยนต์นะครับ คอมเพรสเซอร์จะอยู่บริเวณที่ผมส่องไฟใส่นะครับ ก็ ด้านบนนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่อง หยดมาใส่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น เกิดจากน้ำมันคอมซะมากกว่านะครับ อันนี้ รั่ว1,000,000%นะครับผม ส่วนคอมเพรสเซอร์ลูกใหม่ที่ลูกค้า ซื้อมานะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะให้ดูนะครับ จะมีจุดรั่วซึมอีกบริเวณที่ O-ring เข้าวาล์วนะครับ ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการเปลี่ยน O-ring ให้นะครับ คอมเพรสเซอร์ใหม่ นี่นะครับ ลูกค้าไปซื้อของเชียงกงมาให้นะครับ เกิดปัญหาเล็กน้อยนะครับ ที่ช่างเพชรดูนะครับ ลูกปืนดังนะครับ ลูกปืนดัง โมเล่ส่ายนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ โมเล่จะส่าย นี่โมเล่ส่ายนะครับ ลูกค้าซื้อมาในราคา ที่ลูกค้าแจ้งมาคือซื้อมา 3,000 บาทนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ราคาดุดันอยู่นะครับ หน้าคลัตช์ ต้องใช้ชุดหน้าเดิมนะครับ เพราะว่า คลัตช์ห่างมากแล้วก็ โมเล่ส่ายนะครับ อันนี้แจ้งลูกค้าไปแล้ว ว่ามีปัญหานะครับ แล้วก็ลูกปืนดัง ตามจริงแล้วนะครับ ช่างเพชรก็ไม่ได้แย้งอะไรนะครับ ติดที่ว่า ลูกค้าซื้อมาในราคาค่อนข้างสูงนะครับ ตามจริงเราต้อง เปลี่ยนน้ำมันคอมแล้วก็ สามารถประกอบใช้งานได้เลยนะครับ ตามความเป็นจริงในราคา 3,000 บาทนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะเอาชุดหน้าเดิมใส่ให้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะเป็นยังไงครับคอมลูกนี้กำลังอัดช่างเพชรเช็คแล้วนะครับ ใช้ได้ ไม่รั่วนะครับ ดูจากสภาพยังไม่มีน้ำมัน แต่มีข้อเสียตรง บริเวณ ลูกปืนดังแล้วก็โมเล่ส่ายนะครับ อันนี้ช่างเพชรจะใช้ของเดิม ตัวที่ถอดออกมานะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอไปล้างทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวจะเอาชุดนี้ใส่ให้นะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะคอมลูกใหม่จะเป็นยังไงครับผม ครับผมหลังจากช่างเพชรทำการ ถอดชุดหน้าออกมานะครับคอมใช้ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีการรั่วซึมเหมือนกับลูกที่แล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นไม่มี คราบน้ำมันเหมือนกับคอมลูกเดิม ตัวลูกนั้นนะครับ ก็ ที่ใช้ไม่ได้ก็จะมีหน้าคลัตช์คอมนะครับ คือขาดไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมี หน้าคลัตช์คอมอันนี้น่าจะใช้ได้ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับผม มีอาการ มูเล่ส่ายนะครับ แล้วก็ลูกปืนดัง นะครับ ย้ำอีกทีนึง ลูกค้าซื้อมาในราคา 3,000 บาทนะครับ ก็ จะว่ายังไงดีล่ะครับ จะว่าใช้ไม่ได้ก็ไม่ใช่นะครับ แต่เพียงแต่ว่า คลัตช์คอมใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมาถอดเอาคลัตช์เดิมใส่นะครับ คลัตช์ชุดนี้เป็นที่ลูกค้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนกับช่างเพชรนะครับ ก็เปลี่ยนมานานแล้วครับ ช่างเพชรก็ทำการล้างพวกคราบน้ำมันเดิม ออกให้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวช่างเพชรจัดการให้ครับผม จัดการเอาชุดหน้าคลัตช์เดิมที่ ติดในคอมเพรสเซอร์ลูกเดิมนะครับ ที่บอกว่าซีลรั่วอย่างรุนแรงนะครับ ก็หลังจากช่างเพชรล้างทำความสะอาดน้ำมันเดิมออกนะครับ ก็ ปรากฏว่ายังใช้งานได้ปกติครับ ไม่มีปัญหาไม่เป็นไรครับ เพียงแต่ว่า เราซื้อมาในราคา 3,000 บาท ช่างเพชรก็อยากจะแนะนำให้ลูกค้าว่า ซื้อมาในราคา 3,000 บาท คือมันต้องครบชุดนะครับ ช่างเพชรก็คือถ้าซื้อมาก็คือต้องใส่ได้ทั้งหมด ทั้งตัวคอมเพรสเซอร์แล้วก็หน้าคลัตช์คอมนะครับ ถ้าเป็นไปได้ แต่ถ้ามันผิดพลาดแบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ช่างเพชรแก้ไขให้ครับ เพราะว่าเรามีชุดเดิมอยู่ยังดี ยังโชคดีอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าจะไปคืนเขา เขาก็บอกว่าไม่มันใช้ได้ เดี๋ยวเขาจะหาร้านทำให้ มันก็จริงอยู่ครับหาร้านทำให้เขาก็ต้องเปลี่ยนเอาชุดหน้าเดิมใส่ แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ตามความเป็นจริงราคาที่ สูงขนาดนี้มันต้องใช้ได้ทั้งหน้าคลัตช์คอมนะครับ ช่างเพชรก็แนะนำว่าถ้าซื้อคอมเชียงกงก็อยากให้ดูดีๆหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเสียงลูกปืนดังหรือเปล่าโมเล่สายหรือเปล่า อันนี้ช่างเพชรแนะนำนะครับ แนะนำลูกค้าที่ชอบซื้ออะไรมาให้ช่างทำนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะประกอบให้ครับ ใช้ได้แน่นอนครับผม สาเหตุที่ทำให้คอมเพรสเซอร์มีปัญหานะครับ ก็ ดูจากหม้อน้ำนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ ฝุ่นเยอะมากนะครับ คือตั้งแต่ลูกค้าใช้รถมา น่าจะไม่เคยล้าง สักทีนะครับ ทีนี้ น่าจะเกิดจากการที่ แผงคอนเดนเซอร์ระบายไม่ได้นะครับ เนื่องจากฝุ่นตัน คลิกหม้อน้ำนะครับ ตันเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็แทบจะไม่มี ช่องว่างให้ลมวิ่งทะลุผ่านได้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะจัดการ ล้างหม้อน้ำให้ลูกค้าไปเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ ตัดปัญหาเรื่องระบายไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับผมตอนนี้ช่างเพชรทำการล้างหม้อน้ำให้ลูกค้านะครับ ก็ใส่น้ำยาเข้าไปนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะครับ ก็ดูจากสภาพด้วยนะครับว่า ควรที่จะล้างหรือยังนะครับ ไม่ต้องเป๊ะ ก็ได้นะครับ เพราะว่าการล้าง แผงหม้อน้ำแผงแอร์นะครับ ขึ้นอยู่กับการตัน ของคีกหม้อน้ำ แล้วก็แผงแอร์นะครับ บางคันตันน้อยบางคันตันมาก ก็ใช้เวลาต่างกันนะครับ อย่างเช่นน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ ช่างเพชรทำการคว่ำทิ้งนะครับ ของที่มากับน้ำมันคอมที่มากับคอมที่ลูกค้าซื้อมานะครับ ก็เติมใหม่ เรื่องกี่ซีซีนะครับ น้ำมันคอมเติมกี่ซีซีไม่ต้องถามช่างเพชรนะครับ เพราะว่า งานซ่อมแอร์เป็นงานเทคนิคนะครับ จะบอกทุกอย่างไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าบอกทุกอย่างไป เดี๋ยวช่างจะไม่มีงานทำนะครับ มันมีหนึ่งคอมเมนต์นะครับ ที่ถามช่างเพชรว่าน้ำมันคอมเปลี่ยนอีวาเติมน้ำมันกี่ซีซีช่างเพชรก็บอกว่าไม่สามารถตอบได้นะครับคัน ไอ FC ขั้นนั้นก็บอกว่า ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าจะเติมเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่า น้ำมันคอมจะซึมออกมาน้อยมามากแค่ไหนไม่มีใครรู้ใช่ครับ มันถูกต้องครับ ผมไม่เถียง แต่ถ้าผมบอกว่าเติม 40 50 60 70 ซีซีอย่างนี้ เขาก็จะบอกผมอีกว่า คุณรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับ อันนี้ผมไม่เถียงนะครับ ซึ่งช่างเพชรก็ทำงานมาประมาณ 20 กว่าปีนะครับ ก็ อ้างอิงจาก บริษัทเดนโซ่นะครับ ที่ช่างเพชรเคยไปอบรมมานะครับ อ้างอิงว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ เปลี่ยนชิ้นนี้ออกมา ชิ้นนี้พังควรเติมกี่ซีซี อันนี้มีนะครับ มีบอกนะครับ แต่ช่างเพชรไม่บอกนะครับ อันนี้เป็นความลับของช่างนะครับ แล้วก็ มันจะมีอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนไม่ค่อยถามนะครับ มันมีวิธีแม้กระทั่งการ ยึดน็อตคอมเพรสเซอร์นะครับ ว่าควรขันวิธีไหนนะครับ กี่ปอนด์ขันเอียงซ้ายเอียงขวาตัวยังไงบ้างตัว L ตัว X อย่างนี้ครับ มีหมดนะครับ แต่อันนี้เป็นความลับของช่างนะครับ อันนี้เปิดเผยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็FC ท่านนั้นก็ตามความเข้าใจเลยนะครับ ถ้าอยากได้คำตอบไหนก็ลองค้นหาเองเลยนะครับ ถ้าช่างเพชรตอบว่า 20 cc 30 cc 40 cc คุณก็คงบอกว่า คุณช่างเพชรดูได้ยังไงนะครับ ช่างเพชรไม่รู้นะครับ ก็อ้างอิงจากบริษัทตามที่อบรมมานะครับผม ตอนนี้ ฝุ่นก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะขออนุญาตทำความสะอาด หม้อน้ำให้ลูกค้าเลยนะครับผม เดี๋ยวมันจะ ทะลุได้นะ เราปล่อยไว้นานกว่านี้ครับผม ครับผมส่วนแผงแอร์คอนเดนเซอร์นะครับ แผงคอนเดนเซอร์แอร์นะครับ หรือแผงแอร์นะครับ ช่างเพชรก็ ทำการ ถอดออกมานะครับ ล้างทำความสะอาด ทั้งภายนอกภายในนะครับ เปลี่ยนไส้กรองให้ใหม่นะครับ แล้วก็ ล้างตามท่อน้ำยาต่างๆ ให้ด้วยนะครับ ถึงจะไม่ใช่คอมเพรสเซอร์ของช่างเพชร ก็ตามนะครับ ก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ งานช่างก็เป็นงานเทคนิคนะครับ ไม่ใช่ว่า ลูกค้าให้คอมมา ใส่คอม แล้วก็ ประกอบคืน แล้วก็เติมสารทำความเย็นเข้าไปเลยนะครับ แบบนั้น ถามว่าได้ไหม มันก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบ 100%นะครับผม กรณีนี้นะครับ กรณีที่ช่างเพชรดูนะครับคันวีโก้ก็คือ อย่างแรกที่ช่างเพชรเจอนะครับ หลังจากถอดแผงคอนเดนเซอร์ออกมาคือหม้อน้ำตันมากนะครับ แล้วก็แผงคอนเดนเซอร์ก็ค่อนข้างตันนะครับ ก็ได้ถอดออกมาก็ถือโอกาสนะครับทำการล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าทั้งภายนอกภายในนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวช่างเพชรจะเปลี่ยนไส้กรอง แผงคอนเดนเซอร์ให้ด้วยนะครับ ที่อยู่ในท่อกลมๆนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรก็จะทำการเปลี่ยนแล้วก็ จะไล่ระบบ ด้านในให้ด้วยนะครับ ตามจริงถ้าลูกค้านำคอมมาเองบางร้านเขาก็ ประกอบคอมให้ลูกค้าแล้วก็เติมสารทำเย็นให้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่า ไม่มีรับประกันนะครับ เนื่องจากลูกค้านำอะไรมาเองนะครับ แต่ช่างเพชรทำให้เต็มที่นะครับ คลิปนี้เราส่งให้ลูกค้าดูด้วยนะครับว่าการทำงานมันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ นะครับ กว่าจะ ออกมาเป็นแอร์ให้เย็นๆนะครับ เย็นฉ่ำนะครับ ถ้าถามว่าเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์เติมน้ำยาแอร์เลยได้ไหมครับ ก็ได้นะครับ แต่ว่าคอมเพรสเซอร์เรามีโอกาสที่จะ พังนะครับผมเพราะว่าน้ำมันเดิม ในระบบยางตกค้างนะครับ แล้วก็เราไม่รู้ว่าไส้กรองเรา ใช้มาจะตันขนาดไหนนะครับ เพราะว่าระยะการใช้งานเขามีมาให้นะครับ ในระยะการใช้งานก็คือ3-6 หมื่นกิโลเมตรนะครับ ไม่เกินนี้ แต่กรณีที่ลูกค้าไม่มีปัญหาก็คงไม่เข้ามาหาช่าง และไส้กรองตัวนี้ก็คงไม่เคยเปลี่ยนนะครับ วันนี้ช่างเพชรจะถือโอกาสล้างทำความสะอาดในพันด้านนอกด้านในแล้วก็ จัดการเปลี่ยนไส้กรอง dryer ให้นะครับผม receiver dryer ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปให้ดูตอนล้างเสร็จแล้วก็ไปดูหม้อน้ำ ว่าจะสะอาด กว่าตอนแรกหรือเปล่าครับผม ไปดูกันเลยครับผม ครับผมหลังจากช่างเพชรล้างทำความสะอาดภายในนะครับ ด้วยน้ำยา F11 นะครับ R141B ช่วงนี้ของขาดนะครับ ช่างเพชรใช้ F11 ล้างไล่ระบบนะครับ ก็คือ ไล่จนสะอาดนะครับ ไส้กรอง เป็นของใหม่นะครับ เป็นไส้กรองใหม่นะครับ นี่คือไส้กรองเดิมนะครับ ที่อยู่ในแผงคอนเดนเซอร์ อยู่ในท่อตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะค่อนข้างที่จะ ตันใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ก็ นี่ครับ ขนาดช่างเพชรจับนิดเดียวนะครับ จับนิดเดียวนะครับ นี่ สภาพน้ำมันคอมก็ค่อนข้างที่จะดำนะครับ แต่ช่างเพชรล้างทำความสะอาดให้นะครับไส้กรองใหม่ที่ช่างเพชรจะเปลี่ยนให้เป็นของเดนโซนะครับ ก็แผงยังเป็นแผงเดนโซนะครับ อันนี้เป็นแผงแท้นะครับ ไส้กรองก็ของแท้นะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะทำการเปลี่ยน ให้ลูกค้านะครับ ส่วนหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากล้างทำความสะอาดนะครับ ต่างจากตอนแรกนะครับ ตอนนี้ พวกฝุ่นต่างๆนะครับ หลุดออกไปหมดแล้วนะครับ ซึ่งจะทำให้การระบายหม้อน้ำหรือแผงคอนเดนเซอร์เราจะกลับมา เกือบ100%นะครับ เนื่องจากตอนแรกน่าจะระบายได้แค่ไม่เกิน 40-50%นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแทบจะว่า100%เลยก็ได้นะครับ ก็ ให้ดูชัดๆนะครับ ใกล้ๆเลยนะครับ ฝุ่นที่ติดมา ออกไปหมดแล้วครับผม เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลา ประกอบแผงคอนเดนเซอร์นะครับ แล้วก็จะเช็ครั่วอีกทีนึงนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน O-ring ตามข้อต่อต่างๆให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่ เติมสารทำความเย็นเสร็จเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมที่ลูกค้าซื้อมา จะเป็นยังไงครับผม ครับผม toyota vigo นะครับ toyota vigo ที่มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ ช่างเพชรเช็คก็คือ ซีลคอมรั่วนะครับ แจ้งลูกค้าไปนะครับ ลูกค้าไปหาคอมเพรสเซอร์มา เป็นคอมเพรสเซอร์เชียงกงนะครับ ที่ลูกค้าซื้อมาให้ช่างเพชรนะครับ ให้ช่างเพชรเปลี่ยนนะครับ ในราคา 3,000 บาทถ้วนนะครับ ที่ลูกค้าซื้อมานะครับ ตอนนี้ช่างเพชรทำการเปลี่ยนชุดหน้าคอม เอาชุดหน้าคอมเดิมใส่ให้นะครับ เพราะว่าชุดหน้าคลัตช์คอมที่มากับคอมเพรสเซอร์ใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้แรงดันคอมอยู่ที่ 200 PSI นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่ 40 PSI นะครับ 40 PSI นะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ คอมเพรสเซอร์นี่ครับ ช่างเพชรทำการเปลี่ยนน้ำมันคอม แล้วก็คว่ำน้ำมันคอมเดิมทิ้งนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันคอมใหม่เข้าไปให้นะครับ ถึงจะเป็นงานที่ลูกค้าซื้อมาเอง แต่เราทำให้แบบละเอียดนะครับ ก็ถ้าคอมใช้ได้ดี ถ้าคอมดี ก็จะได้ยืดอายุการใช้งานได้นะครับ ช่างเพชรสังเกตนะครับ คอมเพรสเซอร์เงียบนะครับ คอมเพรสเซอร์เงียบมากนะครับ แล้วก็น้ำยาแอร์ช่างเพชรเติมเต็มระบบนะครับ ท่อใหญ่เริ่มมีน้ำจับนะครับ เริ่มมีความเย็นนะครับ ก็เริ่มกลับมาเย็นฉ่ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับกับ vigo คันนี้ครับ หลังจากเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แล้วความเย็นจะทำได้ปกติหรือเปล่าครับผม ครับผม toyota vigo นะครับ หลังจากช่างเพชรทำการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าวิ่งมา 455,940 กิโลเมตรนะครับ vigo คันนี้ก็ถือว่าวิ่งมาค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากช่างเพชรทำการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับ ดูจากกระจกนะครับ เริ่มขึ้นฝ้านะครับ แต่ช่างเพชรก็คงจะ test ได้ไม่นานนะครับ เนื่องจากน้ำมันเตือนแล้วครับ จะหมดเดี๋ยววิ่งไม่ถึงปั๊มน้ำมันนะครับ ซึ่งช่างเพชรจะต้องวิ่งไปปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันใส่รถก่อนนะครับ แล้วก็จะวิ่งไปส่งลูกค้านะครับ ก็จะลองนานไม่ได้นะครับเพราะไฟเตือนแล้วครับ ก็ตอนขับกลับมาร้านก็ยิ่งหวั่นใจอยู่ครับว่าจะถึงร้านหรือเปล่า ตอนนี้ช่างเพชรจะลองแป๊บเดียวนะครับ ก็จะสรุปอาการให้ FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามานะครับ FC ใหม่ที่เข้ามานะครับ หวังถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด sub ให้น้องช่างเพชรด้วยครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆรถรุ่นอื่นๆ ให้ดูอีกนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ช่างเพชรก็จะสรุปอาการสั้นๆให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้หลังจากช่างเพชรเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับ ไม่ใช่คอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับ คอมเพรสเซอร์เซียงกงนะครับที่ลูกค้าซื้อมานะครับช่างเพชรเช็คคอมเพรสเซอร์ก็คือหน้าคลัตช์แตกไปหนึ่งท่อนนะครับ ตามต้นคลิป แล้วก็มีลูกปืนดังนะครับ ช่างเพชรทำการเปลี่ยนเอาชุดหน้าคอมที่อยู่ในคอมลูกเดิม ที่ชุดหน้าคลัตช์ไม่พังนะครับ เพียงแต่ว่าซีลคอมพังนะครับผม ตอนนี้หลังจากช่างเพชรเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์เสร็จนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 9-8 องศานะครับ ถือว่าใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ลูกใหม่ เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ลูกใหม่เข้าไปนะครับ แต่เป็นคอมเพรสเซอร์เชียงกงนะครับ ที่ลูกค้าหามาให้นะครับ หลังจากช่างเพชรเซตระบบให้นะครับ แอร์กลับมาเย็นเป็นปกตินะครับผม โอเคครับผมหลังจากนี้ ช่างเพชรก็จะขออนุญาตส่งงานให้ลูกค้าเลยแล้วกันนะครับ เนื่องจากเวลาก็ ล่วงเลยมานานพอสมควรนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดจริงๆนะครับ สุดท้ายท้ายสุดจริง ๆ แต่ไม่สุดท้ายนะครับ ก็ฝาก FC ที่เข้ามาใหม่เข้ามาเก่านะครับ ทุกท่านฝากกดติดตามกด sub ให้ช่างเพชรด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสุดท้ายท้ายสุดช่างเพชรกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม